ครับ
ส่วน ปล้นทรัพย์ ชิงทรัพย์ลักทรัพย์ พวกนี้มันยอมความไม่ได้เพราะเป็นผลกระทบต่อประชาชน
โอ้ครับครับ
ก็ต้องฟ้อง ส่วน ความผิดมากน้อยจำคุกหรือไม่ก็แล้วแต่กรณีแล้วแต่ข้อเท็จจริง
ครับ อืม ครับ
ความผิดอันยอมความได้นี่ก็คือจะต้องร้องทุกข์ภายใน3 ปีเดือน
3 เดือนครับครับ
ถ้าเป็นความผิด ที่ยอมความถ้าร้องทุกข์เกิน3 เดือน ก็อาจจะโดนยกฟ้อง
ขาดอายุความ
ขาดยกความ
แล้วกรณีที่ไปแจ้งความร้องทุกข์ กรณีภายใน3 เดือนแล้ว อายุความมัน
มันก็ถือว่า ยุติหยุดลง สามารถอยู่ในอายุความ
ครับ
อาจจะอยู่5 ปีหรือเท่าไหร่
อายุความหลักตามโทษ
ก็ยุขยายไป
ครับผม
หรืออาจจะเป็นความผิดอันยอมความนี่หมายความว่าตอนแรกเราไม่รู้ว่าคนกระทำความผิด
ครับ
เราก็ต้องแจ้งความภายใน3 เดือนนับตั้งแต่เรารู้ว่าใครกระทำความผิด
ครับอืม
เหมือนกัน
อืม
แต่ก็ไม่เกินอายุความที่ทั่วไปก็คือ5 ปี
ครับ
โดยมากโทษจะไม่หนักความผิดอาญาเนี่ย มันก็จะมีการกำหนด โทษ
ครับ
หรือการรอการลงโทษ
อืม
ถ้าความผิดเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวนี้กฎหมายใหม่เขาบอกว่า ถ้าจำคุกไม่เกิน5 ปี
ครับ
ถ้าหากได้ชดใช้ค่าเสียหายแล้วไม่เคยกระทำความผิดมาก่อน
อืมถ้า5 ปีไม่เกิน5 ปี
ไม่เกิน5 ปีจำคุกไม่เกิน5 ปี
ครับ
มันไม่เคยกระทำความผิดมาก่อน ต้องดูพฤติการหรือประวัติการศึกษาการทำงานอะไรต่างๆศาลก็จะมีเหตุบรรเทา
ครับ ครับ
คนร้ายก็คือให้กลับตัวเป็นพลเมืองดีก็คือ รอการลงโทษไว้หรือรอการกำหนดโทษไว้
ครับ
อันนี้ก็จะให้คนกลับตัวเป็นพลเมืองดีได้
ต้องสืบเสาะเรื่องอายุเรื่องประวัติเรื่องสุขภาพ
ต้องสืบ ต้องสืบเสาะบางทีก็ส่งไปสำนักงาน คุมประพฤติไปสืบเสาะ
ครับ ครับ
อันนี้แล้วแต่ดุลพินิจของศาล
โอ
จะส่ง้ไปก็ได้ไม่ส่งก็ได้
อืม
เขาก็จะดูว่า จะส่งไหม
ครับ
ถ้าส่งไป ถ้าหากปรากฏว่าเคย ถูกจำคุกมาก่อนเนี่ย
อืม
ศาลรอไม่ได้
โอ้ ครับ
เกิน5 ปีก็รอไม่ได้นะถ้ามีประวัติการจำคุกก่อน
ครับครับ
เพราะฉะนั้นแล้วแต่ดุลพินิจของศาล
ครับ
ก็ทำความผิดนี่มันก็มีการที่ได้รับยกเว้นโทษ
ครับ
กรณี ป้องกันตัว
ครับ
ถ้าป้องกันตัว พอสมควรแก่เหตุ
ครับ
ไม่มีความผิด
อื
กรณีเขา มาแล้วเขาจะฆ่าเรา ถือปืนมากฎหมายเขาไม่ได้ให้คนหนีคน
โอ้ไม่ให้หนีคน
เราอยู่บ้านเราเนี่ยเขาถือปืนมา
ครับ
เราอาจจะ ปืนอาวุธร้ายแรงเราก็มีปืนเหมือนกัน
ครับ
บุกบ้านเราเราก็สวนไป อันนี้ก็อาวุธเท่ากัน
ครับ
ถ้าเรามีมีดเราแทงเข้าไป
ครับ
ครั้งเดียวเผลอออกตาย อันนี้เขาเรียกว่าป้องกันตัวพอสมควรแก่เหตุ
ก็แค่ไหนอย่างไรที่บอกว่าสมควรแก่เหตุตรงเนี้ยนะครับอาจารย์
อาวุธใกล้เคียงกัน แบบ เขา มีกำปั้นมามีไม้มานิดนิดเล็กๆเรามีปืนยิงเลยนี่อันนี้เกินกว่าเหตุ
ต้องดู อาวุธโดยสภาพ
โดยสภาพ
ดูหลักตรงเนี้ยนะ
ดูหลักโดยสภาพพฤติการ
แล้วก็ พฤติการตรงเนี้ยว่าอันไหนที่สมควรแล้วก็อยู่ในภาวะที่ ไม่สามารถ
มันจะต้อง
มันจะเป็นยังไงขาดตอนตรงไหนตอนไหนมันจะ
อยู่ในที่คับขัน จะต้องเหตุการณ์ที่กระทำนี่เป็นภัยที่ร้ายแรงใกล้จะถึง
ต้องใกล้จะถึง
เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้เราก็ต้อง ป้องกันตัว
ครับ ถ้าวิ่งตั้งหลักได้คิดได้ก็เอาปืนมายิงอีก
อันนี้มันอาจจะเข้าไต่ตองได้ <laughs> ระวัง
ตรงนี้ต้องระวังนะครับเพราะว่ามันเป็น
ต้องเป็นเหตุการณ์ที่กระชั้นชิด
ครับ
ใกล้เคียงหรือเหตุการณ์ที่ไม่สามารถหลบหลีกได้แล้ว
อืมตรงนี้
เอาเราอยู่ในบ้านนี่ หลังบ้านปิดประตูไว้นี่ กุญแจติดไว้เราไปไหนไม่ได้
ครับ
เราก็สามารถที่จะป้องกันตัวได้
โอ้ อันนี้แสดงว่ากฎหมายก็ให้สิทธิ์ในการป้องกันตัว
ให้สิทธิ์ในการป้องกันตัวเพราะว่าทุกคนเนี่ยสามารถรักษาชีวิตทรัพย์สินได้
นอกจากตัวเองแล้ว
ถ้าบุคคลอื่นก็เหมือนกัน
ครับ
ถ้าเป็นภัยใกล้จะถึงหรือไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้
อย่างยกตัวอย่างลูกสาวอย่างเงี้ย
ลูกสาวเขามาจะข่มขืน
ครับ
แล้วมีอาวุธด้วย เราก็สามารถป้องกันได้
ป้องกันสิทธิของลูกสาวได้
ครับได้ของบุคคลอื่น